สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่ออ่านใจใครคนนั้น ที่มีกับตัวคุณตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้กันดีกว่ามา นึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกในใจที่มีกับคุณเอาไว้นะ เราจะมาอ่านใจเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากรู้สึก ที่คุณอยากรู้ความรู้สึกที่มีกับคุณตอนนี้นะคะ เอาไว้ไม่ใช่พลังงานของคุณนะ แต่เป็นพลังงานของคนที่คุณอยากจะรู้ความรู้สึกที่มีกับคุณ อ่านใจใครคนนั้นนะคะ คลิปนี้เราจะตั้งคำถามให้ไพ่ เพื่อให้ไพ่มาอ่านใจใครคนนั้นให้คุณได้รู้ตอนนี้เลย มาดูกันนะคะ มาอ่านใจคนคนนั้นกัน ขออนุญาตเลือกไพ่นะคะทุกคน ไพ่ใบแรกขึ้นธาตุไฟอ่ะ แสดงว่า คนคนนี้มี passion กับคุณสูงนะ ก็ยังคิดถึงแหละ โอ้โห อยากเปย์คุณเลยค่ะ คุณเจอสายเปย์นะเนี่ย คนคนนี้เหมือนจะเป็นสายเปย์ตัวพ่อตัวแม่เหมือนกันนะ พลังงาน อยากมาเจอค่ะ คิดถึงมี passion อยากเปย์ อยากมาเจอ อยากมาหา อยากมาเจอแบบเป็นๆนะ แบบตัวเป็นๆ ไม่ใช่เจอแบบ วิดีโอคอลนะคะ โอ้โห คุณพระ ไพ่ใบนี้หมอการต้องขออนุญาต ปิดนิดนึง หน้าไพ่คือเคลียร์มาก ชัดมาก เดี๋ยวนะทุกคน น่าจะไปไหว้พระขอพรแล้วนะคะเนี่ย เหมือนไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ ไปมู มูสายขาวนะ ไปไหว้พระไปขอพรเทพ เทพพยดาที่ให้พรเกี่ยวกับความรัก พลังงานของคนคนนี้นะคะ อ่านใจที่มีกับคุณ ยังรักคุณอะ รักมากด้วย ยังอยากเจอ อยากดูแล อยาก support อยากหยิบยื่น สิ่งดีๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงินให้คุณ อยากเปย์ อยากดูแล อยากมาเจอ อืม แต่เหมือนว่าคุณจะมีกำแพงนะ พลังงาน คิดถึงมากค่ะ ไม่มีไพ่ใบไหนเลยที่บอกว่าคนคนนี้ไม่ได้รักคุณอะ คือเข้าขั้นรักเลยนะ หน้าไพ่ท่านฟ้องนะคะ พลังงาน ไม่อยากแค่แชทคุยนะ ไม่อยากแค่เจอทางโซเชียล อยากมาหา กำลังวางแผนอยู่ค่ะ คนคนนี้ออกแนวเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะเนี่ย ดูแววตา เป็นคนร้ายลึกเหมือนกันนะ กำลังคิดหาวิธีจะเจอคุณแบบ บังเอิญจัง ฟีลอย่างนี้นะคะ ซึ่งความบังเอิญไม่มีในโลกไง พลังงาน ใจร้อนอะ หงุดหงิด จะกลับมาดีลกับคุณแบบ ฟีลเข้าหาแบบเพื่อนนะ คนคนนี้ฉลาด เข้าหาคุณแบบเพื่อนก่อน สานสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อน เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เข้าหาแบบให้อีกฝั่งหนึ่งตายใจ ฟังดูน่ากลัว พลังงานนะคะ เอ <coughs> ไพ่คู่ขึ้นนะ คู่ คู่ธาตุเดียวกันด้วย พลังงาน คนคนนี้ค่อนข้างมั่นใจ ว่าคุณเป็นคู่อ่ะ เป็นคู่ที่ลงตัว เป็นคู่ที่มีอะไรเหมือนกันมากๆ ความคิดนิสัยใจคอ พลังงาน อืม คุณเป็นคนที่ เหมือนจะรับด้านที่ไม่น่ารักของคนคนนี้ได้อะ พลังงานนะ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนรักอิสระมากนะ น่าจะชาวธาตุลมนะคะ ไพ่ขึ้นธาตุลมเด่นนะ ลมกับไฟ ลมไฟแล้วก็ดิน แล้วค่อยไปน้ำ พลังงาน หมายถึงธาตุลมกับไฟเด่นนะคะ เด่นมากๆ เป็นคนที่รักอิสระมาก แต่ก็เป็นคนที่รักอิสระที่ยังรักและคิดถึงคุณ แล้วยังอยากจะมีคุณในชีวิต ยังอยากไปต่อกับคุณนะ พลังงาน ค่อนข้างเจ้าเล่ห์นิดๆนะคะ เป็นคนร้ายลึกเหมือนกันนะ คนคนนี้ ไปมู ไปขอพร ไปไหว้พระ ฟิลเวลาไปทำบุญ หรือว่าไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย คนคนนี้แอบอธิษฐานขอพรนะ ไพ่ท่านบอก แต่เป็นสายขาวนะคะ ไม่ได้ไปมูอะไรที่แบบ ไม่ดี ไปทางดีอยู่ ฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัว พลังงาน บางคนก็เหมือนกับจะเอาธรรมะเข้าข่มนะ เข้าข่มความคิดตัวเองในเรื่องคุณอะ ฟีลแบบว่าจบไปแล้ว พยายามอยู่กับโลกของความเป็นจริง แต่มันก็ทำไม่ได้ไง เพราะถ้าทำได้ก็คงไม่เกิดพลังงานนี้ขึ้นแล้วไพ่ก็ไม่ขึ้นซะขนาดนี้ คือลองใช้วิธีเอาธรรมะเข้าข่มอารมณ์ความรู้สึกความคิดตัวเองแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผล คือคนคนนี้ยังมีกิเลสอยู่ บอกเลย ยังไม่สามารถที่จะละทางโลกได้ ยังไม่สามารถที่จะ ไปเดินในเส้นทางชีวิตที่มันเป็นเส้นทางชีวิตที่แบบว่าหันหลังให้กับโลกอะทำไม่ได้ มีความคิดเหมือนกัน แอบมีความคิดเหมือนกัน อาจจะไปฟิลสั้นๆก็ได้นะคะ ไปปฏิบัติธรรมสักระยะหนึ่งเนี่ย แล้วพอได้ไปด้วยความที่จิตใจมันไม่สงบอะมันก็ไม่นิ่ง พอไม่นิ่งมันก็เป็นทุกข์ ไม่ได้บุญนะ ได้บาป ทำที่บ้านนะคะ ไม่ต้องลางาน ไม่ต้องเสียเวลางานไปไหนหรอก ถ้าจิตคนเราสงบ นิ่ง อยู่ที่ไหนมันก็นิ่ง เจอหน้าคุณตรงๆเนี่ยก็นิ่ง ก็พูดคุยแบบสนทนาพาที คุยกันแบบคนเคยรู้จักกันได้ แต่ถ้ามันไม่นิ่งนะ อยู่ตรงไหนก็ร้อนรน แล้วยิ่งพอไม่นิ่งแล้วเอา เอาธรรมะเข้าข่มเนี่ย มันมีแต่จะทำให้มัวหมองอะค่ะ ทำที่บ้านก็ได้ พลังงาน คือคนคนนี้ลองมาหมดนะ วิธีไหนที่ใครว่าดีทำหมดแล้ว แต่ไม่ได้ผล ใจสำคัญนะคะ ซึ่งคนคนนี้ก็พยายามที่จะ พยายามที่จะไม่คิดเรื่องคุณอะแล้วก็หัน หันหน้าไปพึ่งธรรมะ แต่มันไม่ได้ผลไง เพราะว่าตัวเองก็ยังเป็นคนมีกิเลสในเรื่องของความรักโลภโกรธหลงอยู่ ก็กลับมาอยู่บนโลกของความเป็นจริง ก็กลับมาอยู่ณปัจจุบันอยู่กับความเป็นจริง เผชิญความทุกข์ความสุข บอกตัวเองว่าตอนนี้เป็นเช่นไร พลังงานนะคะ คิดถึงคุณมากค่ะ คิดถึงมาก อยากจะพูด อยากจะคุย เพราะว่าลึกๆเนี่ยไพ่ใบที่สี่ ในใจลึกๆก็คือยังรักคุณอะ รักเลยนะ รักเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ชอบนะ พลังงาน แต่ก็แอบ แอบไม่กล้า ที่จะมาเจอคุณ คนคนนี้มีความคิดในเรื่องของการที่อยากจะนัดคุณเดทนะ เหมือนอยากจะนัดเดทนั่นแหละ เป็นกึ่งกึ่งเหมือนจะชวนไปเที่ยวไกลๆอ่ะ แต่ก็รู้ว่ามันยากอ่ะ เพราะว่าคุณน่าจะรู้ทัน เพราะว่าไพ่ขึ้นธาตุคู่เดียวกัน แสดงว่าคุณก็รู้ทันคนคนนี้ คือแผนเยอะค่ะในหัว แผนหนึ่งไม่ work เพราะคุณรู้ทัน แผนสองก็ไม่ได้เพราะคุณก็รู้ทันอีก แผนสามก็ไม่ดีเพราะคุณก็จับไตได้อย่างเงี้ย ก็เลยทำให้คนคนนี้ทำได้แค่คิด แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่คนคนนี้เหมือนจะสำนึกหรือว่าอยากจะทำให้คุณจริงๆ ก็คือการที่อยากจะดูแลคุณ support คุณ offer คุณ เปย์คุณ พลังงานนะ หรือคิดว่าคุณจะเป็นคนที่เงินซื้อได้หรือเปล่า มันก็พูดยากนะคะ พูดยาก มันต้องอยู่ที่ตัวคุณ แต่ความคิดมันเป็นอย่างนี้ ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะทำได้ง่ายๆ เพราะว่าคุณน่าจะมีกำแพง แล้วกำแพงที่มาจากคุณเนี่ย คือมันก็ทั้งหนาทั้งสูงนะ กำแพงที่มาจากคุณ แถมยังมีกำแพงจากคนรอบตัวของฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งคนคนนี้ด้วย ฝั่งคุณไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ฝั่งกำแพงของคนคนนี้น่าจะสูง คนรอบตัวของคนคนนี้ไม่ต้องการให้พวกคุณรักกัน เป็นไปได้สูงนะ พลังงาน คนคนนี้เป็นใคร เป็นคนราศี อันนี้ตามที่ไพ่ขึ้นนะคะ พฤษภเมถุน พลังงาน พฤษภเมถุน เป็นคนเอาแต่ใจเหมือนกันนะ นิสัยอะ แต่ด้วย เอ่อ วัยวุฒิที่มันโตขึ้นนะคะ อดีตอะคนคนนี้ใจร้อน แต่ปัจจุบันอะต้องสุขุม น่าจะเพราะงานแล้วก็เพราะความรับผิดชอบ เพราะสายงานอะ เป็นคนใจร้อนอยากได้ต้องได้ แต่ว่าเรื่องคุณเนี่ยใจร้อนไม่ได้ ยิ่งร้อนยิ่งพัง เพราะว่าทุกวันนี้มันก็แทบจะมองหน้ากันไม่ได้ในบางคู่ พลังงานมา ดูต่ออ่านใจ เป็นยังไงต่อคะ โอ้ คุณคือที่หนึ่งค่ะ ไม่มองหาใครแล้วนะ ไม่มองหาใครละ ไม่เริ่มต้นกับใครละ แต่ขออยากเริ่มกับคุณ โอ้ จริงๆด้วย ไม่อยากจะไปนับหนึ่งใหม่ คนคนนี้ก็คบมาเยอะนะคะ คุณไม่ใช่คนแรกอะ แต่คนคนนี้อยากให้คุณเป็นคนสุดท้ายของชีวิต คุณไม่ใช่คนแรก พลังงานนะคะ เหมือนไม่อยากปล่อยคุณไปอะ อืม เป็นคนเล่นแง่เหมือนกันนะเนี่ย มาดูไพ่ต่อเลย มันจะเป็นยังไง เอ่อ ใจลึกๆนะ คืออยากจะ action เลย feel แบบมาเจอคุณนะเจอคุณอะเจอแบบตัวเป็นๆนะคะ เพื่อพูดความในใจกับคุณเลย แต่รู้นิสัยคุณ รู้ว่าคุณเป็นคนยังไง รู้ว่าถ้าทำอย่างเงี้ย มันยิ่งยาก มันยิ่งแย่ คุณยิ่งมีกำแพง คุณยิ่งจะถอยออกไปอีก ต่อให้ใจจะอยากจะทำแค่ไหน คนคนนี้ก็ ก็หักดิบตัวเองได้ เหมือน เหมือน feel แบบว่า ถ้าอะไรที่ไม่ชัวร์ถ้าอะไรที่ไม่มั่นใจบวกกับความที่รู้จักนิสัยคุณ เลยทำให้คนคนนี้เลือกที่จะรอ ทั้งๆที่ใจมันร้อนรน คือใจร้อนอะแต่ก็เลือกที่จะนิ่งข่มอารมณ์ไว้ เพราะว่ารู้ว่าตอนนี้ยังไม่เหมาะ คุณยังโกรธอยู่ คุณยังไม่อยากจะคุยด้วย คุณยังไม่อยากเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคนคนนี้รู้ได้ด้วยตัวเองใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเซนส์แล้วก็มีสัญชาตญาณในระดับหนึ่งนะ พลังงาน คนคนนี้ก็รู้นะคะว่าเวลานี้มันยังไม่เหมาะ ก็ก็ใจร้อนไง แต่รู้ว่ามันยังไม่เหมาะ ถ้าทะเลอะทะล่าเข้ามาหาคุณก็ยิ่งจะทำให้คุณเหม็นขี้หน้าขึ้นไปอีกเนี่ย ฉะนั้นก็ยังไม่ทำอะไรดีกว่า ร้อนรนก็ข่มอารมณ์ไว้ หงุดหงิดมากอารมณ์เสียมากก็ไปเที่ยวไปเจอเพื่อน ไป พักผ่อนในสไตล์ที่ตัวเองโอเค คนคนนี้มีวิธีผ่อนคลายรีแลกซ์ของตัวเองนะ ส่วนรูปแบบจะเป็นแบบไหนก็อยู่ที่ความเป็นตัวตนนะคะ พลังงาน อืม ไพ่ขึ้นธาตุดิน มองว่าคนคนนี้ไม่เคยลืมคุณนะ เหมือนเก็บคุณไว้ในความรู้สึกอะในความทรงจำมาตลอด แล้วคนคนนี้ก็เลือกที่จะ มีภาพจำในภาพของคุณนะคะ ที่เป็นด้านบวกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แสดงว่ามองคุณดีมากเลยนะเนี่ย เอาจริง ฟิล อดีตไม่เคยบอกรัก ไม่เคยพูดคำว่ารักกับคุณ แต่ตอนเนี้ยอยากจะพูดคำว่ารัก อยากจะบอกรักให้คุณได้ยิน feel แบบกระซิบข้างหูคุณอะไม่ใช่บอกผ่านแชท ไม่ใช่พูดบอกผ่านวิดีโอคอลแต่อยากจะบอกแบบอยู่ใกล้ๆคุณเลย feel ถ้าเอาโรแมนติกหน่อยนะ แล้วไพ่สำรับนี้ก็เป็น feel ทะเลนะคะ feel แบบ ยืนอยู่กับคุณริมหาดกำลังมองพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ย แล้วก็ บอกรักคุณแล้วก็ ง้อคุณหรือว่าขอคุณเป็นแฟนหรือขอคุณแต่งงาน feel อย่างนั้นเลย เห็นภาพไหมคะ หมอการพูดให้ทุกคนเห็นภาพชัดเลยนะ feel อย่างนั้นเพราะว่าไพ่สำรับนี้เป็นไพ่ของทะเล หรือคุณชอบเที่ยวทะเล หรือคนคนนี้ชอบเที่ยวทะเลก็ได้นะ คือสไตล์การเที่ยวมันไม่จำมันไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมอะแต่บางคนก็มีความชอบส่วนตัวนะคะ บางคนก็ชอบ ชอบทะเล บางคนก็ชอบภูเขาแม่น้ำแล้วแต่นานาจิตตัง พวกคุณอาจจะชอบทะเลเหมือนกันก็ได้ หรือพวกคุณน่าจะเคยมีโมเมนต์ที่เคยมองพระอาทิตย์ตกดิน หรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยด้วยกัน ฟังดูโรแมนติกนะคะ ฟังดูก็คือเห็นภาพเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่หลาย ๆ คู่ก็ทำนะ มันดูโรแมนติกสำหรับคนที่ เป็นคนโรแมนติก แต่คนคนนี้ไม่ใช่คนโรแมนติก ชาวธาตุลมไม่โรแมนติกค่ะ ชาวธาตุลมเป็นคน ปากอย่างใจอย่าง ถ้าปากพูดอะไรออกไปคือใจคิดอีกอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องความรักนะ ต้องวงเล็บว่าเรื่องความรักนะคะ ไม่ค่อยยอมรับความรู้สึกตัวเอง เป็นคนแบบหน้านิ่งมาก คนธาตุลมไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย น้อยคนที่จะมีบุคลิก friendly ธาตุดินเหมือนกัน คล้ายๆกัน แต่ธาตุดินจะนิ่งมากกว่า พลังงานนะคะ ข่มอ่ะ เหมือนสะกดอารมณ์ตัวเองไว้อะ จิกเท้าอ่ะ feel แบบจิกเท้าตัวเอง เพราะว่าใส่รองเท้าแบบคัชชูปิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครมาก้มมองเท้าเราก็จิกเท้าตัวเองไว้ หน้าต้องนิ่งพลังงาน เหนื่อยค่ะ ถ้าไม่ยอมรับความรู้สึกยังไงก็เหนื่อย ไม่ใช่คุณเหนื่อยนะ แต่เป็นคนคนนี้เหนื่อย เหนื่อยกับความคิดของตัวเอง แอบรอแชทคุณเหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ แอบเศร้าอ่ะ รอคุณทุกวันน่ะ เหมือนรอการสื่อสารจากคุณน่ะ เหมือนคาดหวังในสิ่งที่ตัวเองก็รู้ว่ามันเป็นไปได้ยากอ่ะ พลังงาน มองว่าคลิปนี้นะคะ ตามที่หน้าไพ่ขึ้นนะ วันนี้มันเป็นพลังงานของคู่ที่แบบว่า งอนกันอยู่อ่ะ ไม่คุยงอน คุณน่ะไม่คุยเลย คุณเหมือนต่อต้านเลย เพราะว่าไพ่ของความขัดแย้งขึ้น แล้วคนที่ต่อต้านเนี่ยไม่ใช่มีแค่พวกคุณนะ เหมือนความรักรอบนี้ไม่ใช่แค่เราสองนะคะ เหมือนคนรอบกายของคนคนนี้กับคุณน่ะ ก็ไม่เห็นด้วย อันนั้นยิ่งหนักเลย ปัญหาใหญ่นะเนี่ย ไหนจะสองคนเคลียร์กัน แล้วไหนจะคนรอบข้างอีก พลังงานแล้วคนรอบข้างก็เป็นคนในครอบครัว ก็ตัดไม่ได้อีก เลือดข้นกว่าน้ำ ความรักไม่ใช่เราสอง คือขอแค่คุณโอเคอะ คนคนนี้สามารถเคลียร์ที่บ้านตัวเองได้ มีวิธีคิดไว้ละ step step แรกต้องง้อคุณให้ได้ก่อน ต้องปรับความรู้สึกกับคุณให้ได้ก่อน พอปรับกับคุณได้ step ต่อไปก็คือจัดการที่บ้าน เคลียร์ที่บ้าน จูนพลังงานที่บ้าน พลังงานนะคะ คือแบบอยากจะทำให้มันเสร็จไปทีละอย่าง feel อยากจะแก้ไปทีละเรื่องก็ดีนะคะ แก้ไปทีละเรื่องก็ถูกหลักนะ คนเรามีปัญหามันก็ต้องแก้ไข เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะคะ ซึ่งคนคนนี้อยากจะแก้เรื่องของคุณก่อน แก้ยังไงก็คือแก้โดยการที่ง้อคุณได้อะ สามารถกลับมาพูดคุยปรับจูนกับคุณได้อีกครั้ง เพราะวันนี้เรามาอ่านใจคนคนนี้ไง ไพ่ขึ้นคนคนนี้เป็นใคร ขึ้นแค่ราศีนะคะ วันยังไม่ขึ้นนะ เป็นชาวเมถุนกับพฤษภ พลังงานนะคะ อ่านใจใครคนนั้น ที่มีกับตัวคุณ โอ้โห ไพ่วันมาแล้ว เดี๋ยวหมอการจะอ่านพลังงาน ไพ่วันมาแล้วนะคะ ช่วงนี้จับพลังงานไพ่ใบนี้ได้บ่อยมาก พลังงาน วันขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห ตัดกันยากค่ะ เป็นต่างชาติหรือเปล่าเนี่ย คุณดีลกับต่างชาติเหรอ หรือคนคนนี้ทำสาย entertain ไหมอะ ทำสาย entertain หรือทำงานกับบริษัททุนข้ามชาติ ตัดกันยากค่ะ คนคนนี้ไม่ใช่แค่รักคุณนะ หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเลย มันตัดยากนะ มันเป็นอะไรที่มันบอกไม่ถูกอะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังไม่ลืมคุณอะ ไม่ลืมนะคะ แต่มันไม่ได้ไปต่อ คือคนคนนี้แบบว่ายังคิดถึงคุณเสมออะ แล้วนับวันจะยิ่งความคิดนะ เหมือนมัน เหมือน เหมือนมันทวีเพิ่มขึ้นไปโดยอัตโนมัติอะ ความรู้สึกที่มีกับคุณเหมือนมันทวีคูณนะคะ เป็นไปได้สูงนะว่าคนคนนี้เดินทางบ่อย รอบประเทศ รอบโลก พลังงานอาจจะไม่ได้ไปทุกประเทศก็จริง แต่ก็ประสบการณ์การเดินทางค่อนข้างสูง หรือคนคนนี้ ทำงานสายการบินหรือว่า ประสบการณ์สูงนะคะ เดินทางทั้งในประเทศต่างประเทศ พลังงาน ทหารเรือเหรอ ทหารอากาศ คนในเครื่องแบบได้นะเนี่ย พลังงาน อยากมาหาคุณอะ มีแต่ไพ่อยากเจอคุณนะตอนเนี้ย ตอนนี้เลยนะคะ แสดงว่าคนคนนี้อยากเจอคุณมาก มากๆอะ ไพ่ขึ้นสีราศีหนึ่งวันแล้วนะ เดี๋ยวท้ายคลิปหมอการจะอ่านให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อยากเจอคุณมาก อยากจะเห็นแต่คุณ อยากจะเจอหน้าคุณ ไม่อยากเจอใครอะ คบใคร ก็ไม่มีความรู้สึกผูกพัน รู้สึกรัก รู้สึกอิน เหมือนกับคุณ อันนี้ตามที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนฉลาดแกมโกงเหมือนกันนะ ค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะ ฟิลอยากได้ต้องได้ เป็นคนที่สามารถสร้างสถานการณ์เก่ง สามารถ เอ่อ สร้างเรื่องแบบเนียนๆน่ะ ฟิลแบบต่อให้จับได้ก็ ถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่ยอมรับอะ ต่อให้มีหลักฐานก็จะพยายาม พยายามแบบ หลบหลีกเลี่ยงอะ ถ้าไม่อยากยอมรับก็คือไม่ยอมรับ เต็มที่ถ้าเกิดว่า หาคำตอบแก้ตัวไม่ได้นะคะ คนคนนี้ก็เลือกที่จะนิ่งและเงียบ นั่นแหละ คือคำตอบ ปิดมือถือไปเลย ห้าหก วัน ฟิลพลังงานนะคะ คุณเจอพลังงานคนเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะ เหมือน เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมเหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะบอกจบแล้วพอแล้ว ถ้ากลับมาคุณตัดเลยค่ะ ถ้าคุณไม่รักคนคนนี้แล้วนะ แต่ไพ่ท่านยังขึ้นว่าพวกคุณก็ยังมีเยื่อใยให้กัน ฉะนั้นคุณเท่านั้นที่รู้ดี ถ้าคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตจริงของคุณ คุณปฏิเสธไปเลย คนคนนี้จะได้รู้รสชาติของการถูกปฏิเสธบ้าง จากคุณ ถ้าคุณอยากให้บทเรียนคุณต้องฉวยโอกาสจังหวะเนี้ย ในเมื่อพวกคุณเหมือนกันน่ะ ฉะนั้นคุณคิดอย่างไรคนคนนี้ก็คิดเหมือนคุณ พวกคุณใจค่อนข้างตรงกันนะ พวกคุณมีเซนส์หรือเปล่า หรือคนใดคนหนึ่งมีเซนส์ คนคนนี้เซนส์แรง พอสมควร เป็นคนที่เซนส์แรง เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมาก อยากได้ต้องได้ แล้ววิธีได้เนี่ย ไม่สน ไม่สนวิธีด้วยนะ ชอบทางลัด อะไรที่ทำให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการแบบฉับไวอ่ะ คนคนนี้จะชอบ ซึ่งบางครั้งมันก็ผิดไง เป็นคนเจ้าเล่ห์ค่ะ คุณไปตีความเลยว่าคนเจ้าเล่ห์เป็นคนประมาณไหน แต่คนคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่เลวร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีทั้งพลังงานฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายไม่ดีในตัวคนคนเดียว แต่ค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนกับว่าได้รับโอกาส ได้เห็นช่องทางบวกกับความเป็นคนมีสติปัญญา ก็เลยทำให้เติบโตได้ไว พลังงานนะคะ ฟังดูน่ากลัว ค่ะ มันเป็นกรรมค่ะ มันเป็นเวรเป็นกรรม พวกคุณมีกรรมกันในเรื่องความรักจริงๆด้วย โอ้โห อุตส่าห์ชมนะว่าไปมูสายขาวนะ พอสายขาวไม่ได้ผลนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะไปพึ่ง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เล่นด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เล่นด้วยคาถาเหมือนกันนะคนคนนี้ ถ้าช่วงนี้นะ คุณรู้สึกแปลกๆนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธินะ สวดบททั่วไปเลยค่ะ คุณชอบสวดบทไหน เปิด YouTube ก็ได้ ถ้าคุณไม่ถนัดสวด หรือคุณมีหนังสือสวดมนต์ คุณสวดเองอะ สวดที่เป็นตัวคุณพูดเองอะ อันนั้นอะ อานิสงส์ของคุณมันจะแรง มันจะยิ่งทวีคูณกว่าคุณเปิด YouTube แนะนำให้สวดมนต์นะคะ ถ้าคุณทำประจำอยู่แล้วดีค่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่าอะไรก็ตามทำอะไรคุณไม่ได้ก็ไม่ต้องไปวิตก ไม่ต้องไปวิตกตระหนกเกินเบอร์ ไม่ต้องไป เอ่อ เหมือนกระต่ายตื่นตูมอ่ะ ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้ ถ้าคุณไม่ดวงตกจริง ถ้าคุณไม่จิตตกจริง คุณต้องจิตแข็ง คุณเจอคนมีเซนส์เนี่ย คุณต้องจิตแข็ง คุณเจอคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าตัวเองล้ำกว่าคนอื่นเนี่ย โดยเฉพาะคนคนนี้นะ คุณยิ่งต้องจิตแข็ง เพราะพวกคุณเหมือนกันไง คนเหมือนกันก็เหมือนมองกระจกแล้วเห็นตัวเองอะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ความคิดคนคนนี้ ก็ คือคุณคิดอะไรตอนเนี้ย คนคนนี้ก็คิดเหมือนคุณอะ เอาง่ายๆเลย พลังงานนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่คิดถึงใครเลย แสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่พลังงานคุณ เพราะคุณบอกว่าไม่คิดถึงใครแต่คุณเข้ามาดู ถูกปะ การที่คุณเข้ามาดูเนี่ย แสดงว่าคุณอยากจะรู้อะ ฉะนั้นยอมรับความจริงค่ะ มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย มาดูก็คือมาดูแค่นั้น พลังงานนะ ไพ่ไม่โกหกอะ หมอการเป็นคนที่เชื่อไพ่นะ เพราะว่าไพ่เหมือนอาจารย์ ไพ่เหมือนแสงสว่างของชีวิตในหลาย ๆ เรื่อง ฉะนั้นถ้าคุณศรัทธา เขาเรียกว่าอะไรดี มันต้องเริ่มต้นจากการศรัทธาก่อนนะ บางคนอาจจะอยากดูเพราะว่ารู้สึกสนุก ก็ไม่ ไม่มีผิดถูกนะคะ ไม่มีผิดถูกนะ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณ แต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ย คือคนที่อยากจะรู้ความคิดของคนคนนั้นถึงเข้ามาดูนะคะ พลังงาน ดิ่งมาเลย ขอดูใบสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังละ โอ้โห คุณพระ โอ้ย คุณดูหน้าไพ่ คุณยังรอคนคนนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ คุณน่ะปากแข็ง คนคนนี้ก็ปากแข็ง ต่างคนต่างปากแข็ง พลังงานนะ พวกคุณรักกันนะ เอาจริง รักกันค่ะ รักกันตามที่ไพ่ใบที่สี่ขึ้นเนี่ย พลังงาน อ่านใจใครคนนั้นนะคะ ที่มีกับคุณตอนนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้คลิปนี้เลยนะ รักคุณค่ะ อยากง้อมาก พวกคุณเคยรักกัน เคยมีช่วงเวลาโมเมนต์ที่ดีด้วยกัน แล้วกลับมารอบเนี้ย อยากเปย์คุณ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ บางคนจะขอคุณแต่งงานอีกครั้งเลยนะ ถ้าอดีตพวกคุณเคยแต่งกันแล้วเนี่ย พลังงานนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ห่างหายจากคุณเนี่ย มันทำให้คนคนนี้ตื่นรู้ ตระหนักตื่นรู้ บวกกับความรู้สึกที่มันตัดคุณไม่ได้ มันมีพลังงานบางอย่างมายื้อกันไว้อะ ทั้งรักทั้งหลงคุณอะ บางครั้งคนคนนี้ก็อดคิดไม่ได้นะว่า เอ๊ะ ทำไมถึงคิดถึงคุณหนักจัง ทำไมถึงคิดถึงคุณเบอร์แรงขนาดนี้ อดีตคุณอาจจะเป็นคนที่คิดถึงคนคนนี้มาก แต่ปัจจุบันคนคนนี้คิดถึงคุณมาก มากๆค่ะ ไพ่ขึ้นวันเดียว แต่ราศีขึ้นถึงห้า ฉะนั้นหมอการจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ พลังงาน เอาเป็นว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่พวกคุณจะกลับมาดิวกันนะ เพราะว่าพวกคุณรักกันอะ ไพ่ย้ำถึงสองใบว่าพวกคุณรักกัน คุณก็ยังรักคนคนนี้ แสดงว่าตอนนี้คุณงอน รอให้มาง้อ พลังงาน คนคนนี้เป็นใคร เป็นคนวันพุธค่ะ เมถุน พฤษภ มังกร กรกฎ มีน พวกคุณรักกัน ถ้ารักกันก็ปรับจูนนะคะ ถ้ารักกันก็ ถ้ายังใจตรงกัน ก็ลองกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งสวยงาม แต่ถ้าคุณไม่มีใจแล้ว ไม่มีใจแล้วนะคะ ซึ่งดูจากไพ่แล้วเปอร์เซ็นต์น้อยอะ เพราะว่าพวกคุณรักกันอะ ฉะนั้นคุณเท่านั้นที่รู้ใจคุณดีนะคะ แต่ไพ่ท่านก็ไม่โกหก ฉะนั้นถามใจคุณดูให้ดี ถ้าคุณกำลังรอให้คนคนนี้มาง้อ คนคนนี้อยากง้อ เพียงแค่ว่าคนคนนี้รอจังหวะเวลา แล้วอีกอย่างช่วงที่คุณนิ่งคุณเงียบเนี่ย คุณอาจจะอยากให้คนคนนี้สำนึก ถึงสิ่งที่เคยทำกับคุณ สิ่งที่ทำไม่น่ารักกับคุณ ถ้าคนคนนี้เป็นฝ่ายผิดกับคุณก่อนนะคะ แต่ถ้าการเงียบครั้งนี้คุณเป็นฝ่ายผิด เชื่อว่าคุณก็อยากจะเริ่มต้นแหละ ถ้าคุณอยากเริ่มคุณก็เริ่มเลย คุณก็ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องมองว่าเฮ้ยฉันง้อก่อน เธอง้อก่อน ใครง้อก่อนไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพวกคุณยังรักกัน ฉะนั้นถ้าหัวใจยังเรียกร้อง ถ้าหัวใจยังต้องการกันและกัน ก็ลองหันหน้ากลับมาคุยกัน ดีๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก โทรหาคุยกันเลย รักก็บอกรักก็แค่นั้นเอง ชีวิตจะได้มีความสุข เพราะว่าคุณจะได้ใช้เวลากับคนที่คุณรัก ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่จบสวยนะ ไพ่จบสวย ฉะนั้นคลิปนี้ที่อ่านใจใครคนนั้นนะคะ พวกคุณรักกัน ฉะนั้นรักกันก็กลับมาปลองดองแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้อดีตมันเป็นบทเรียนอะไรที่เคยเป็นข้อผิดพลาดก็อย่าทำซ้ำ คนดีเขาจะแก้ไขค่ะ คนดีเขาจะไม่แก้ตัว ก็ประมาณนี้นะคะ บุญรักษานะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ